สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องแรกในประวัติศาสตร์นะครับเป็นการ์ตูนแอนิเมชันของไทยนะครับกับเรื่องก้านกล้วยวันนี้เราจะได้รู้ว่าก้านกล้วยจะตามหาพ่อเขาเจอหรือไม่จะสนุกสนานขนาดไหนชมกันต่อได้เลยครับ
นะครับนะ นะรู้จักช้างออกศึกที่ชื่อภูผาไหมครับนะ
เจ้าเด็กน้อย
นะ
เจ้าบังอาจบุกรุกเข้ามาในกองข้า
ใช่แล้ว
ของหงสา
ฮะ
เจ้านี่มันล้นหาที่อยู่
ที่ได้
นะ นะบอกทีว่าพ่อผมอะอยู่ไหนครับ
แล้วพ่อเจ้าเป็นใครเจ้าเด็กน้อย
พ่อข้าชื่อ
เฮ้ย
เอ้ย อันนั้นเสียงเขา
พ่อพ่อหนูชื่อว่าภูผาครับพ่อหนูเนี่ยเป็นช้างออกศึกสมัยก่อนครับ
ฮะ ภูผา ฮะ ภูผา ใครวะ
โอ้โห ศัตรูไงศัตรูตัวเก่าของเจ้า
ที่แท้ เจ้าเป็นลูกของเจ้าภูผา
ใช่แล้วครับผมชื่อว่าก้านกล้วยครับ
ฮะ ก้านกล้วย
ครับน้าเห็นพ่อไหมครับ
ภูผา ก้านกล้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไว้
เฮ้ย เฮ้ย วิ่งไปกระเทยสวนลุมไม่ได้ คำรามให้มันน่ากลัวหน่อย
มีคนบุกรุก
ฮะ
มีคนบุกรุก
น้า น้าอย่าบอกใครนะน้าน้าจะทำไม
มีคนบุกรุก เจ้านิ่มมันต้องโดน
เสียงเอะอะโวยวายทำให้นายกองและก็เหล่าทหารตื่นขึ้นไอ้มีช้างบุกรุก มีเรื่องอะไรกันเออ เป็นอะไร
อ้าวโดนกาช้างแทง
โถ่ วิ่งมาชนช้างตัวเองวิ่งหนีไป
มีเรื่องอะไรกัน
อ่ะฮะมีช้างบุกรุก
นะ
มีช
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าว ก้านกล้วย วิ่งหนีหัวซุกหัวซุน
แสดงว่าเป็นช้างของพวกหมู่บ้านที่อยู่ด้านหน้าสั่งทหารเคลื่อนทัพ ไปนำม้าศึกเข้ามา เอาม้าศึกเข้ามา
แล้วนายกองก็ได้สั่งให้ทหารไล่ล่าก้านกล้วย หวังจะจับตัวมาให้ได้ โอ้โห เดี๋ยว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  นี่ม้ากับตัวมันนี่แทบจะเท่ากันเลยเนี่ย
มาค่ะ ทหารทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อม <laughs> เป็นคำสั่งของข้าเด็ดขาด วันนี้ ข้าจะเคลื่อนพล บุกหมู่บ้าน เก็บสวยสาอากรทั้งหมดที่มีในนั้น ถ้าใครถอยไปทางก้าวเดียวข้าจะฆ่าให้ตาย เป็นคำสั่งของเหนือหัวให้เข้าไปเอาสวยสาอากรที่หมู่บ้านถ้าไม่ได้แล้วก็ทุกคนจะถอยหลัง
เดี๋ยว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 อะไรอะพี่
รำคาญไปสักทีสิ
เออ
ออกไปได้แล้วเหรอ
นี่อารมณ์คาญอารมณ์พบอยู่นั่นแหละ แล้วแล้วนายกองพร้อมด้วย เราทหารก็ไล่ล่ากันก้อย โอ้โห เอามา
พี่ว่าโทนมาขี่ดีกว่ามั้ง
ไปรีบไปได้ เราทหารชาวหงสารีบไล่ล่าก้านกล้วยเราขอนำท่านมาพบกับ ช้างสาวแสนรู้ เธอชื่อว่าชบาแก้ว โอ้โหน่ารักมาก
อ๋อ
ช้างก้านกล้วยหนีหัวซุกหัวซุนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โกภาคไม่ต้องเดินขาเจ็บแบบช้างเขา
อ๋อ มันมันจะได้ feel ไงพี่ อ๋อ อ๋อ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยหูเกี่ยวกัน โอ้ย
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้
เจ้าช้างน้อย เจ้าช้างน่ารักจังเลย เจ้าเจ็บตรงไหนอะ
โอ้ย นี่ ช่วยผมด้วย
เจ็บตรงไหน
ที่ขาครับ
ที่ขาเหรอ ไหนเราดูหน่อยสิ ขาเป็นอะไร
เมาตกรถเมล์
ตกเหว
อ๋อ หนีพวกเอ่อทหารตกรถเอ่อตกเหวครับเนี่ยอุ๊ย ปิง ปิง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  ตอนนี้ เธอน่ารักจังเลย
อุ้ย เธอก็หล่อเหมือนกันอยากรู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร
เธอชื่ออะไรเหรอ
อาชบาแก้ว
เฮ้ย นานานาชบาแก้วจะบ้าเหรอ
ฉันชื่อชบาแก้วจ้า
และ แล้วเธออยากรู้ไหมว่าเราน่ะชื่ออะไร
ชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อว่า เอ้ยก้านกล้วยสุพรรณ
เออ เอ๊ะ เขามีแต่ก้านแก้วสุพรรณแม่น้ำตาลก้นแก้ว
นี่เห็นเธอเจ็บอย่างเงี้ยเราสงสารเธอจังเลย
นี่ ขอบใจมากเลยนะ
เดี๋ยวเราเต้นตลกให้ฟังเอาไหม
ได้ อะไรเหรอ
เดี๋ยวเราจะเต้นให้เธอดูเอาเต้นท่าทูสีกันละกัน เอ้ยมาเราเต้นได้
อ๋อเต้นเป็นชูสีเลย
ที่ท่าทูสีท่าทูสี อ่ะท่าถั่วแระถั่วแระ ถั่วแระโอ้โห อ่ะน้อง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 เชิญยิ้ม จ้า อ่ะทูสีทูสี
อ่ะเดี๋ยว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 พอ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 จะตลกมากไปแล้วล่ะฮะเป็นช้างผู้หญิงก็มันน่ารักหน่อยเรียบร้อย
อ่ะน้องน้อง งั้นเอาแบบน่ารักน่ารักนะ
นี่ อย่าว่าแต่เธอเต้นตลกเป็นเลย
ทำไมหรอ
เราก็เดินตลกเป็น
จริงเหรอ
ผมอยากจะบอกตรงๆว่า
ระวังระวังระวังเดี๋ยวจะตก
ผม ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ ไอ้ช้างตัวนี้มันพริ้วเหลือเกิน
นี่เดี๋ยวเราพาเธอไปบ้านเรานะ
ดี เราก็เจ็บอยู่เหมือนกันไปบ้านเธอไปทางไหนเหรอ
เนี่ยไปทางนี้แหละ
ไปเลยดีกว่าไป
ไปเลยไปบ้านเราไง
ชบาแก้วพาก้านกล้วย
ไปไหน
ไปยังหมู่บ้านที่เธออยู่
ไปไป
ขอนำท่านไปยัง ชาวบ้านที่มี พานมะเดื่อผู้ที่ชำนาญเรื่องช้าง เขาฝึกช้างมานานหลายปี เพื่อเอาช้างทั้งหลายไปเป็นช้างศึก
กว่าจะได้ออกกับจบ ก็บอกว่าเป็นการ์ตูนต้องระบายสี
อ่าแล้วนี่เป็นอย่าบอก
จะนอนก็ไม่ได้
อ่า
ไปเลอะโซฟาก็
นี่ลุงนี่สีนี่เป็นขมิ้นหรืออะไรหรือไปอาบอะไรมา
ตัวการ์ตูน และนี่
ผมว่าไปโดนขี้ช้างมั้งเนี่ยทำไมมันเหลืองขนาดนี้
เออเป็นไงบ้างล่ะฮะอีนางอีนางดวง
เอาเร็ว
ตั้งชื่อไม่ทัน
ทำไมชื่อน่าเกลียดจังล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนสุดท้ายนั่นใช่ แต่งตัวมันยมมาทูต
ก็เป็นคนในหมู่บ้านเรานี่แหละว่ายังไงเจ๊กส่ง
ไม่ว่าไงหรอก
ไม่เล่นจีนด้วยวันนี้
ไม่เล่นด้วย
คือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเล่นกับเขาด้วย
อ่าแล้วทำไมนี่มัน
นะแล้วหน้าเองเนี่ยมันไทยนักเหรอ สมัยนั้นยังไม่มีคนอย่างเองมาเดินเพ่นพ่านอยู่ตามแผ่นดินนะ
ขอสักวันไม่ได้เหรอ
เรือสำเภายังไม่มาจอดอยากเล่นบอกแล้วมันบอกว่าถ้าแต่งแล้วมันจะเหมือนคนไทยโบราณ
อ๋อแล้วแล้วแต่งออกมาเป็น
ก็เป็นคนจีนรุ่นเก่าอ่ะ นี่การ์ตูนต้องแต่งแบบนี้
นี่
อ่าเร็วๆนะเพราะว่าอยู่
เป็นยังไงมั่งหนังแต่งอ่อนเป็นไงมั่ง
แต่ง แต่งไทยนี่ถ้าอยู่นานนี่อยู่ไม่ค่อยได้นะเย็นนี้ไม่ค่อยว่างด้วย
ทำไม
ต้องไปอยู่พิพิธภัณฑ์เนี่ยไปอยู่เป็นจิตรกรรมฝาผนังเคยเห็นไหม
อ๋อ
หนึ่งสอง
สามอ่า เอาเป็นหุ่นขี้ผึ้งไปได้แถวนครปฐมจะบ้าอะไร พอแล้ว
หมูนี่พวกของสามันละลานลำบากเหลือเกินระวังตัวไว้ดิแล้วนี่
ขณะที่
บาแก้วไปไหน
ชาวบ้านกำลังใช้ชีวิต อย่างมีความสุขแต่แล้วทหารชาวหงสามันก็มาเก็บภาษี เก็บสวย
เดี๋ยวมันจับได้ปะเนาะ
อ๋อ อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อะ มันมีเอามีทำไมมีเสือมาด้วยอ่ะนี่เสือของท่านเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว แล้วเสือใครอ่ะ
วิ่งผ่านป่ามาแก้มันวิ่งตามมา เสือเสือร้องยังไงอะเสือ
เน่เน่เสือโคร่งไม่ใช่เสือธนพล
ไล่ต้อน พวกหมู่บ้านทุกคนที่ขวางหน้าข้าเอ้ย
เอาไป โอ้ยมาร้องมาพยศทำไมอ่ะ แล้วแล้วในกองอยากจะรู้ก็เลยขี่ม้าเข้าไปใกล้ๆโอ้พยศอีกแล้ว โอ้มาพยศมาพยศ
อย่ามาหลอกตาฉันเลย
อ้าวเฮ้ย อ่า ในระหว่างที่ เราทหารชาวหงสา กำลังไล่ต้อน เพื่อจะจับชาวบ้านไว้เป็นตัวประกัน พร้อมเอา สวยอยู่นั่นเอง ชบาแล้วก็ก้านชบาแก้วและก้านกล้วย ก็รีบเข้ามาช่วยเหลือผานประเดือ การกล้วยมาแล้ว
หยุดนะหยุด หยุด หยุด ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดงั้นเจอเราแน่
ก้านกล้วยเอาช่วยเหลือผานประเดือ เอางวงช้างฟาดเราทหาร
เฮ้ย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 โอ้โหเก่งเก่งเกินไปแล้วนะแหมม้าขึ้นขี่ช้าง เอาสู้กัน เอาเฮ้ยเอาก้านกล้วย ใช้งวงสะบัด เหล่าทหารของชาวหงสาพ่ายแพ้กลับไป
มาแล้ว
เจ้าช้างน้อยเอ้ยเจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อว่า ก้านกล้วยครับ
เจ้าเก่งมาก เจ้าเป็นช้างที่สามารถปราบศัตรูใจเย็นลูก สามารถปราบศัตรูให้หนีไปได้ เจ้าพอจะช่วยอะไรข้าสักอย่างได้ไหม
ได้ครับ
ช่วยบอกหน่อยเถอะ เลิกแล้วข้าจะไปล่างตัวกันที่ไหน
แม่แถวเนี้ยเยอะแยะครับตา
เจ้าจะเป็นใครมาจากไหนจะไปไหนลูก
อ๋อ ผมน่ะเหรอครับผมชื่อว่าก้านกล้วยผมมาตามหาพ่อพ่อผมน่ะเป็นช้างออกศึกชื่อว่าภูผาครับลุง
เจ้าอยากจะไปตามหาพ่อพ่อเป็นช้างศึก
ใช่ครับ
ถ้าเจ้าอยากจะไปหาพ่อเจ้าก็จะต้องไปเป็นช้างศึกถึงจะไปตามหาพ่อเจ้าที่อยู่ในกองค่ายได้
ฮะ จริงเหรอครับลุง
โอ้โหดีใจอีกแล้ว
โอ้ยลุงโอ้ ลุงสามารถฝึกให้ผมเป็นช้างศึกได้ไหมครับลุงจ๋า
ได้พวกเจ้าจะต้องฝึกเป็นช้างศึกเอาช้างมาฝึกกันทั้งหมดเลยจะได้เป็นช้างศึกมามาช้างมาเอาถอยหลังไปเอาช้างมาเดี๋ยวข้าเป็นควานช้างข้าจะฝึกให้พวกเจ้าเอง
พานมะเดื่อ
เอามามาเลยมา
ซึ่งมีความชำนาญในเรื่องการ ฝึกช้างให้เป็นช้างออกศึก
มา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 
และในหมู่บ้านช้างแห่งนี้ก็มีช้างหลายตัวที่มีความสามารถ
อ่ามา
อ่ะไอ้กัจจิลิตก็มาด้วยอ่ะไป
เอาละทั้งหมดเข้าแถวเดี๋ยวเดี๋ยวจิตลิศมาด้วยแล้วจิตลิศมาด้วยแล้ว เอาละเตรียมตัวเข้าแถวการจะเป็นช้างศึก เจ้าจะต้อง เอา ขาหน้าประกบกัน
อ่าสวัสดีถ้าสวัสดี
ขาหน้าประกบกัน
สวัสดีเหรอครับ
ทำความเคารพท่าทำความเคารพ
อ่าประมาณนั้น อ่ะ เสร็จแล้วทำตามข้านะ
ใจเด้อ ฝึกให้ออกรบไม่ฝึกมาเป็นแดนเซอร์
น่ารักจัง
แหมน่ารักเหลือเกิ แหม วันนี้ครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วก้านกล้วยนี่นะครับก็เป็นภาพยนตร์การ์ตูนซึ่งคนไทยน่าจะภูมิใจนะครับแล้วก็มีความน่ารักความสดใสความผจญภัยของก้านกล้วยนะครับแล้วก็นี่ชบาแก้วออกมา
มาออกมา นี่ ออกมานี่ออกมานี่ ชบาแก้วตรงนี้ชบาแก้ว
ชบาแก้วชบาแก้ว
อ่ะขอเสียงปรบมือกับแขกรับเชิญของเรานะครับจากกันตนานะ
อันนี้ก้านกล้วย
ขอบคุณมากครับมี
ครับ นี่
มีชบาแก้วมีก้านกล้วยตัวเอกมีกระชิดนิดแล้วก็มี
มัน
มะโลงนะครับอ่าน่ารักมากเราเป็นคนไทยนะครับก็ต้องไปดูฝีมือของคนไทยทำนะฮะสร้างโดยคนไทยแล้ว
ดีครับ อบอกชบาแก้วด้วยเอางวงไปห่างๆพุงฉันทีเนี่ย
นะ
นักร้องผู้หญิงชอบใจชอบใครคะ
ชอบพันค่ะ
อุ้ยชอบเหมือนกันเลยชอบใครคะ
ลิเดียค่ะ
นี่ชอบใครคะ
โฟร์โมสค่ะ
เขาชอบโฟร์โมสหนูชอบอะไรจ๊ะ
หนองโพค่ะ
โอ้โห เต้นโชว์ด้วย
เอาเดี๋ยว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  เมื่อกี้คุณป๊อปเปิ้ลประกาศว่าไงครับ
เอ่อคู่แข่งลูลูลาล่าครับ
วงอะไรฮะ
โปงลางสะออนครับ
เอาวายอันนี้ไม่ใช่โปงลางสะออนฮะ
เขาเป็นใครอะครับ
โอ่งมังกรฮะ
วันนี้ลาไปก่อนโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่รู้ไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน สนุกไหมล่ะ
สนุกครับชวนชื่นคาเฟ่ทางไทยทีวี